สวัสดีครับมา กับไลน์คุกกี้รันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต <coughs> ไลน์คุกกี้รันเวอร์ชันใหม่นะครับ น่าจะเป็นเดี๋ยวนะครับ
รู้จักแอปนี้ไหมชื่อว่า
4.1.0 นะครับ ปลดล็อกคุกกี้รันมีไฟล์ อยู่กับเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ ไปอยู่ในวิดีโอเก่าของคนอื่นได้ เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับแป๊บหนึ่ง เริ่มแรกก็มาที่ Data ครับ อีกครับ คือเหมือนเดิมครับ ยกเว้นไฟล์ที่จะไปวาง เหมือนเดิมครับ แต่เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวยาวๆนะครับ ที่ลงท้ายด้วย text นะครับ ครับ เราไปโหลดตัวปลดล็อกมาก่อนนะครับ คลิกแล้วก็คัดลอกนะครับ แล้วก็ไปวางเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จครับ นี่คือโหลดไปเลยอยู่วะ เนี่ยข้ามหมางูอยู่
โทรศัพท์มึงที่โหลดวะ
แล้วกูคิดให้ แล้วกูละ10เอง30 นาทีสิแล้วอยู่บ่500
ธรรมดากิกหนึ่งใช้เวลา15 นาทีถึง16ถ้าแบบว่าหน้าเว็บมันให้โหลดเต็มที่เด้
หน้าเว็บเป็นของ Google ได้ล่ะ
แอปนี้สู้ดีนะสู้บ่แหลก มัน
นะครับปลดล็อกทุกตัวเลยครับ เปิดคะแนนเฮ็ดคะแนนดีๆ60เกิน 100แล้ว
เติมเงินเท่าไหร่
200มันใหญ่เป็นเงินของโทรศัพท์กันได้เลย
เติมโทรศัพท์อะไรโหลดเส้นทู
เดี๋ยว
ธนาคารก็ได้
มือหนา
ต้องธนาคารก็ได้สแกนบิลก็ได้
มือหนาก็โหลดมาแท้ ครับแล้วแต่เลยนะครับ ขอบคุณครับ